เชียร์ ฑิฆัมพรโพสต์ภาพไปทำบุญ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ดารานักแสดงที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมาย ซึ่งทำเอาแฟนๆเป็นห่วงหนักมากหลังประสบอุบัติเหตุต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณขาเมื่อเดือนที่แล้ว สำหรับนักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพร โดยเจ้าตัวบอกว่าขอพักซนไปสักระยะหนึ่งค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ลงภาพตัวเองกำลังปล่อยปลาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง หลังมีมรสุมผ่านเข้ามาหลายระลอก ทางนี้เชียร์ ฑิฆัมพรได้เขียนแคปชั่นดูแลตัวเองรอดปลอดภัยกันนะทุกคน แต่ภาพนี้ทำหลุดโฟกัสไปเลย เพราะสาวเชียร์นั้นหั่นผมสั้นและดูซูบผอมไปมาก จนเพื่อนๆน้องๆต่างเข้ามาทักกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ